สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ สวัสดี ยามมื้อเช้ามื้อนี้ค่ะ บรรยากาศอึมครึมค่ะ หลังฝนตก พายุกะเข้าเนาะค่ะ เช้านี้สิพาพี่น้องไปไหว้ ยามปู่ค่ะ ไปเซ่นอีพ่อปู่เนาะค่ะ มื้อนี้บ่ได้ไปหาเห็ดดอกค่ะ ทำธุระก่อนหลังจากที่ฝนตกมาแฮงเนาะค่ะ กระแทกกับไปล่ะค่ะ หาปอง สิไปเลาะไร่เลาะนานำเนาะค่ะ ไปค่ะ ตอนนี้กำลังเดินทางออกไป ยามปู่ค่ะ
เป็นรถแท็กซี่
<laughs> ไปซาเล้งค่ะ
<laughs> ไปรถแท็กซี่ครับ มาแต่หน้า บันกระแทมานี่เพื่อน ไปไสบ่ได้เลย
เขาเทื่อละส่ำนั้นมันเข้าสองเทื่อเด้
โอ้เครื่องตัดหญ้าคือบ่มีเสียง
<laughs>
<laughs>
ตอนนี้ก็ได้มาฮอดแล้วค่ะ ถึงแล้ว ศาลพ่อปู่บ้านเฮาเนาะ บ้านหนองพะยอมค่ะ บ่ได้มาหลายคนเนาะค่ะ มาแต่พี่น้องเจ้าของน้อยๆกับลูก โควิดค่ะ
ฮะ
พอมีเงินเนาะ ตัดอะไรมัน
เด้อ เลขถ่ายเพิ่น
<laughs> ผู้ใดมักเลขซองเลข
เด้อเลขถ่าย
ออกแล้ว
677
นั่น
มันตั้งแต่เช้า
คนดวงอย่างไรก็คือแล้ว
ประมาณ 8,000 ล่ะ
นั่น
ตื่นมาเลย
มันตักได้บ่ล่ะ
เนี่ยว่าอยู่งานเจ้าจะไหน
เจ้าอยู่ให้เจ้า ก็อยู่ข้างเขาเห็นหยัง โอ้ยนี่ใส่หาถุงแบบพอแท้แหละเที่ยวละถุง
โอ้หน้ายังไงหาถุง
เออ มันบ่พอจัง
ต้นนั้นมันเหลือของเก่ามัน15 ไร่อยู่
จาก
เรื่องของกับพุงนำเรื่องของเจ้าเฮ็ดน้ำติดตลาดต้นหาไรว่าก็
จากบ่งจากอะไรเด้อ
ตา ตะป่องหน่อย
คือค่ะ
อ๋อ
ตะป่อง ผู้ได้สีจังสีจังสัน สีสีไปตัวสีบ่ได้
หามาแล้วเด้อพี่น้องหามาแล้ว
ยาที่ไหน
ลุ้นนำกัน
รุ่นนักกันเด้อหามาแล้ว
โอ้ยยาคันแด่น่ะตีมีคนมาเกี่ยวยะ
หามาแล้วหามาแล้ว
เนี่ยเอาไปสอกเบิ่งมึง
หามาแล้ว
น่ะ มีคนมาหน้าพ่อเสือ ไงบิน
พอแล้ว ตัวนี้เก่ามากแล้วค่ะ
คนไหนก่อนหากินเอาเองเด้
เอาตัวต่อไป
อให้น้อยก็สิว่าน้อยให้หลายก็สิว่าหลาย
รุ่นรุ่นรุ่นค่ะพี่น้อง พี่น้องเห็นน้ำบอนี่ละเด้อเลขเส้นหัวหมูมื้อนี้
ลูกหลานให้ผลหมากหลากใหม่ก็มีหมดทุกอย่างทุกแนวลูกหลานมากินอยู่ไสก็ได้
หาเก้าสอง
บ่ปู
อาแก้วมาอัด
ทั้งก็ให้มาแล้ว
ก้านัทวุฒิ
ลูกต่ออยู่ดีไม่แห้งเลย
โอ้ย
มาเด้อคุณพ่อเอ้ย
ป้าขึ้นครับโอ้ป้าขึ้นลายเว้ย
ลูกไส้หน่อยว่าแม่นลูกไส้ใหญ่เด้อลูกไส้ใหญ่จักไปไส
บ่พอนะดอกลูกไส้ใหญ่
หน่อยก็ซ้ำใหญ่ล่ะครับ
เป็นบ่าว
เขา
มีบ้าง
พุงสองเครื่องตั้งหนา
คนเฒ่าเขาไม่เหลือ
ไปหาเรื่องกา
โอ้ตายตายหอน
บ่ถ้าเอาเด้ก็บ่มีเครื่องตัด
องค์บอลก็ไปป้วงไว้
บอกนอนสอนง่าย
ต้นเต่ายามแรงไปเอานี่นั่งเอาเลย
ยังโง่หลาย
บ่โง่เขาเถื่อ ไปบอกครูบ่สอน
ผูกแค่ละก็ยกที่ละต้นนา นี่เหรอ
ปลาเนี่ยเกือบจะบ่ถึงแขนตัวนี่
มาใช่ไหม
แขนใหญ่
ตัดได้น้อยสัน
<laughs>
ตัดยาวมันได้น้อยแล้ว
น้ำในนาก็เริ่มมีแล้วค่ะพี่น้องเบิ่งหน้าหมูเขาไปก่อน
ของมีแต่ดอกกระจาย
น่าจะฟ้องนี่น้ำร้ายนะ
ฝนตกมาเมื่อคืนนี้
เออตกเมื่อคืนตกไปสองมือสามมือเลยเนาะ
แอบไปหาฟอง
นี่น้ำเมื่อไหร่ค่ะ
บ่ได้ไปไสดอกมันไปหาตัดกันเพื่อ
หาสองสอง
ทอด
ตายแล้ว
เรียน
ทายแล้ว
ทายแล้ว
แม่น้ำถูก
เออทายแล้ว
ไปผูกไอ้อูน้ำเด้อจะหน่อย
นี่ก็สิปล่อยเต้าหน่อยค่ะพี่น้อง เห็นเพิ่นอยู่ในหนทางมื้อเช้าก็เลยย่านรถเหยียบก็เลยเก็บเพิ่นมาแล้วก็สิมาปล่อย ลงน้ำปุ๊บ ไป นี่ก็สิมาแหล่ย่างแจกพี่แจกน้องกินล่ะค่ะบัดนี้ ฮะ ว่า ตอนนี้ก็หมักเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ บัดนี้ก็สิย่างสู่พี่สู่น้องกินนำกันล่ะค่ะ มาค่ะ มากินย่างหัวหมูนำกัน มาเด้อพี่น้องเอ้ย แซ่บๆ นำกัน มาเด้อค่ะ มาเด้อ
อิหยังคือว่าน่ะต่อแก๊สอยู่ นี่ต้มแบบใดวะ
บ่ เฮาบ่เฮ็ดแก๊ส
ต้มในเตาถ่านนี่บ่า เฮ็ดเตาถ่านนี่แหละ
นั่นนี่นะ ห้ามเนาะ อัด โอ้
ตอนนี้ก็ถือหมูที่หมักแล้วค่ะ มาส่งพ่อใหญ่แม่ใหญ่ ให้เพิ่นย่างเองเพิ่น เพราะว่าอยู่ในขณะการกักตัว <laughs> เพิ่นมาจากต่างจังหวัดค่ะ ก็เลยต้องกักตัวตามกฎระเบียบของเพิ่นเนาะ เริ่มสิสุกแล้วพี่น้อง เริ่มสิเหลืองแล้ว มาเด้อพี่น้อง มาแซ่บๆ นำกันค่ะ แล้วละย่างหมูของเฮา หลังจากที่ไปออกยามปูมาก็ได้มาย่างสู่พี่น้องกินอยู่จั่งซี้ล่ะค่ะ แจกเฮือนข้างๆ แหน่ ก็บ่ได้มีคนหลายปานใดดอกค่ะ เพราะว่าช่วงโควิดเนาะ กินพี่น้องไผพี่น้องมันล่ะตอนนี้ มาแซ่บๆ นำกันค่ะ สำหรับมื้อนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้แล้วเนาะค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ ยอดก้อยกุ้งหน่อยพี่น้อง มาเด้อ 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 แซ่บๆ นำกันค่ะ